ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรสาขาคลองลาน เป็นสถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐ สังกัดกระทรวงการคลัง ดำเนินงานตามวิสัยทัศน์ที่ว่า เป็นธนาคารพัฒนาชนบทที่มั่นคง มีการจัดการที่ทันสมัย เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรรายย่อย ตั้งอยู่ที่ เก้าทับแปด หมู่ ยี่สิบสอง ตำบลคลองน้ำไหล อำเภอคลองลาน จังหวัดกำแพงเพชร ปัจจุบันบริหารงานโดย นายปราโมท สิทธิ ผู้จัดการสาขา มีพนักงานและผู้ช่วยพนักงานทั้งหมด ยี่สิบ คน แบ่งตามกลุ่มงานประกอบด้วย งานพัฒนาธุรกิจ งานการเงินการธนาคาร และงานบริหารทั่วไป มีพื้นที่ในเขตความรับผิดชอบจำนวน สี่ ตำบล ได้แก่ หนึ่ง ตำบลคลองน้ำไหล สอง ตำบลคลองลานพัฒนา สาม ตำบลโป่งน้ำร้อน สี่ ตำบลสักงาม ธกส สาขาคลองลาน เป็นสาขาห่างไกล มีรถโดยสารประจำทางวิ่งเข้าออกเมืองกำแพงเพชรวันละ สาม รอบ ทั้งนี้ลูกค้าส่วนใหญ่ของธนาคารจะใช้รถยนต์และรถจักรยานยนต์ส่วนตัวในการเดินทางมาใช้บริการ สำนักงานเป็นสำนักงานอาคารเช่า ด้านหน้ามีป้ายสัญลักษณ์ตราธนาคารสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน ภายนอกอาคารมีพื้นที่สำหรับจอดรถยนต์และรถจักรยานยนต์อย่างกว้างขวาง เพียงพอต่อจำนวนลูกค้าที่มาใช้บริการ และมีช่องจอดพิเศษสำหรับผู้พิการ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้มาใช้บริการ การให้บริการด้านการเงินการธนาคารเปิดให้บริการอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที จนถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที โดยไม่หยุดพักเที่ยง มีป้าย สัญลักษณ์ บอกทิศทางในการเข้าถึงจุดให้บริการได้อย่างชัดเจน มีการออกแบบสถานที่ที่คำนึงถึงผู้พิการ สตรีมีครรภ์ และผู้สูงอายุ เช่น มีทางลาดสำหรับรถเข็น ราวกันตก ประตูสำหรับคนพิการ มีช่องบริการพิเศษและที่นั่งสำหรับผู้พิการ พื้นที่ภายในอาคารกว้างขวาง โปร่ง โล่ง ไม่แออัด และมีที่นั่งเพียงพอต่อผู้มารับบริการ มีการติดตั้งระบบไฟฟ้าส่องสว่างที่เพียงพอ มีการจัดวางเอกสารที่เรียบร้อย ง่ายต่อการใช้งาน มีการจัดสรรสิ่งอำนวยความสะดวก เช่น น้ำดื่มฟรี ไวไฟ ฟรี แว่นสายตาฟรี เป็นต้น มีห้องน้ำที่สะอาด แยกชายหญิง มีห้องน้ำสำหรับผู้พิการ และสิ่งอำนวยความสะดวก เช่น ราวจับ สัญญาณกริ่งเพื่อขอความช่วยเหลือ มีการติดป้ายแสดงสำหรับขั้นตอนการให้บริการและมาตรฐานการให้บริการ เพื่อให้ลูกค้าได้รับทราบ มีจุดแลกรับเพื่อคัดกรองลูกค้าในการให้คำแนะนำหรือปรึกษาก่อนเข้ารับบริการ มีแผนการบริหารความต่อเนื่องในการให้บริการกรณีเกิดภาวะฉุกเฉินหรือภัยพิบัติ บี ซี พี ธกส สาขาคลองลาน กำหนดให้พื้นที่ในอาคารและนอกอาคารเป็นเขตปลอดบุหรี่ทั้งหมด งานบริการทางการเงิน มีการให้บริการทางเคาน์เตอร์เป็นหลัก เช่น การรับฝากเงิน ถอนเงิน เปิดบัญชีเงินฝาก รับชำระหนี้เงินกู้ รับชำระค่าสินค้าและบริการ เป็นต้น มีจุดแรกรับเพื่อคัดกรองลูกค้าในการให้คำแนะนำหรือปรึกษาก่อนเข้ารับบริการ มีระบบคิวเพื่อจัดลำดับบริการก่อนหลังอย่างเป็นธรรม มีการประเมินความพึงพอใจหลังการให้บริการ เพื่อให้ลูกค้าประเมินและนำมาปรับปรุงพัฒนาให้ตรงต่อความต้องการของผู้รับบริการ
งานบริการด้านสินเชื่อ เช่น การรับลูกค้าขึ้นทะเบียน การจัดทำสัญญาเงินกู้ และให้คำปรึกษาหนี้นอกระบบ รวมไปถึงอบรมให้ความรู้ทางด้านการเงิน และด้านการเกษตรให้กับลูกค้า งานประชุมชี้แจงให้ความช่วยเหลือตามนโยบายของรัฐ รวมทั้งการสื่อสารงานธนาคาร เป็นต้น การบูรณาการการทำงานระหว่างหน่วยงาน ธนาคารได้มีการบูรณาการเชื่อมโยงระหว่างหน่วยงานอื่น เพื่อนำมาใช้ในการปฏิบัติงาน ได้แก่ หนึ่ง ข้อมูลจากกรมการปกครองผ่านการใช้บัตรประจำตัวประชาชนในการฝากถอนชำระหนี้ ผ่านระบบ Smart Information สอง ข้อมูลจากกรมบังคับคดีเพื่อใช้ในการตรวจสอบสถานะล้มละลายของลูกค้า สาม ข้อมูลจากบริษัทเครดิตแห่งชาติจำกัด เพื่อตรวจสอบหนี้ของลูกค้าก่อนให้สินเชื่อ สี่ ข้อมูลจากกรมธนารักษ์ใช้ข้อมูลราคาประเมินที่ดินเพื่อประกอบการพิจารณาสินเชื่อ มีการนำระบบเทคโนโลยีสมัยใหม่มาพัฒนาเพื่อเพิ่มช่องทางการให้บริการแบบออนไลน์ ได้แก่ หนึ่ง บี เอ เอ ซี Mobile เป็นบริการทางการเงินที่ช่วยทำให้ธุรกรรมทางการเงินเป็นเรื่องง่าย ปลอดภัย สะดวกรวดเร็วตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สอง ระบบการจองคิวออนไลน์ จองคิวผ่านเว็บไซต์ธนาคาร สาม บริการแจ้งเตือนอัตโนมัติผ่านโทรศัพท์เคลื่อนที่ เอส เอ็ม เอส Alert สี่ ระบบการแจ้งเตือนเงินเข้าเงินออก ไลน์ บี เอ เอ ซี Family ห้า มีระบบการรับฟังเสียงของลูกค้าผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท บี เอ เอ ซี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หก มีช่องทางการติดต่อผ่าน เฟซบุ๊ก ธกส สาขาคลองลาน จังหวัดกำแพงเพชร ธกส สาขาคลองลาน ยังมุ่งมั่นเป็นองค์กรที่รับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม โดยมีกิจกรรมสาธารณประโยชน์ เช่น โครงการโรงเรียนธนาคาร การมอบน้ำดื่ม การมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆ ของส่วนงานราชการ โครงการคิดดีทำดี เป็นต้น พนักงานธกส สาขาคลองลานทุกคนให้บริการด้วยความยิ้มแย้มแจ่มใส ให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มใจ เพื่อสร้างความพึงพอใจและความประทับใจต่อผู้ใช้บริการ ธกส สาขาคลองลาน มีความพร้อม และมีความมุ่งมั่น ในการพัฒนาศูนย์ราชการสะดวก สู่ความเป็นเลิศ Government Easy Contact Center